Xiaomi เตรียมเปิดตัว Redmi Note 11 Series เวอร์ชัน Global ยี่สิบหก มกราคมนี้ คาดเตรียมเปิดตัวในไทยเร็วๆนี้ Google Play Games เปิดให้ทดลองเล่นเกม Android บน Windows แล้วในบางประเทศ ติดตามพร้อมชมข่าวสารอื่นๆที่น่าสนใจ สวัสดีค่ะ พบกับข่าวไอทีใหม่ๆกันอีกครั้งนะคะ กับช่อง NaNaTech ค่ะ Xiaomi เปิดตัวมือถือ Redmi Note 11 Series ในจีนไปตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ โดยซีรีส์นี้มาพร้อมกับสเปคแบบจัดเต็มทั้งการรองรับ ห้าจี และหน้าจอ AMOLED อัตรา refresh สูงและระบบชาร์จไวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ โดยล่าสุด Xiaomi นะคะกำลังจะเปิดตัว Redmi Note 11 Series เวอร์ชัน Global ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมที่จะถึงนี้ค่ะ ซึ่งสำหรับข้อมูลการเปิดตัวของ Redmi Note 11 Series เวอร์ชัน Global นะคะ บอกได้เลยว่าเชื่อถือได้อย่างแน่นอน เพราะเป็นการประกาศจาก Xiaomi เอง โดยกำหนดการเปิดตัวของ Redmi Note 11 Series คือวันที่ ยี่สิบหก มกราคมเวลา ยี่สิบ นาฬิกา หรือเวลาไทยนะคะก็คือ สิบเก้า นาฬิกานั่นเองค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีภาพของ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม เวอร์ชัน Global ที่มีข้อความเขียนไว้ว่าได้เวลาแล้วเตรียมติดตามการมาของ เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสาม ซึ่งคาดว่าจะเปิดตัวพร้อมๆกันกับ Redmi Note 11 Series ในวันที่ ยี่สิบหก มกราคมนี้เหมือนกันนะคะสำหรับ Redmi Note 11 Series นะคะเปิดตัวด้วยกัน สาม รุ่นค่ะ ได้แก่ Redmi Note 11 ที่มาพร้อมกับหน้าจอ แอล ซี ดี ขนาด หกจุดหก นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate เก้าสิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู MediaTek Dimensity แปดหนึ่งศูนย์ ห้าจี จี พี ยู Mali จี ห้าสิบเจ็ด เอ็ม ซี ทู RAM ขนาด สี่ และ แปด กิกะไบต์ และ ROM ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องถ่ายภาพด้านหลัง สอง ตัว กล้องหลักความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซล กล้อง ultra wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล ระบบเสียงรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร และลำโพงสเตอริโอ มาพร้อมมาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม แบตเตอรี่ขนาด ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว สามสิบสาม วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสองจุดห้า ส่วนรุ่น Redmi Note 11 Pro นะคะ มาพร้อมกับหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดหกเจ็ด นิ้ว ความละเอียดแบบ Full เอช ดี Plus สองพันสี่ร้อย คูณ หนึ่งพันแปดสิบ พิกเซล อัตรา refresh rate สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิรตซ์ ซี พี ยู MediaTek Dimensity เก้าสองศูนย์ ห้าจี จี พี ยู Mali จี หกสิบแปด เอ็ม ซี โฟร์ RAM ขนาด หก และ แปด กิกะไบต์ และ ROM เทคโนโลยี ยู เอฟ เอส สองจุดสอง ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และ สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์ กล้องถ่ายภาพ สาม ตัว กล้องหลักเซ็นเซอร์ Samsung เอส เอ็ม ทู ความละเอียด หนึ่งร้อยแปด ล้านพิกเซล กล้อง Ultra Wide ความละเอียด แปด ล้านพิกเซล มุมมอง หนึ่งร้อยยี่สิบ องศา กล้อง telephoto ความละเอียด สอง ล้านพิกเซล พร้อมกล้องหน้าความละเอียด สิบหก ล้านพิกเซล โดยในด้านของระบบเสียงมาพร้อมรูหูฟัง สามจุดห้า มิลลิเมตร พร้อมลำโพงสเตอริโอที่ปรับแต่งโดย เจ บี แอล รองรับระบบเสียง Dolby Atmos มาตรฐานกันน้ำกันฝุ่น ไอ พี ห้าสิบสาม แบตเตอรี่ขนาด ห้าพันหนึ่งร้อยหกสิบ มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จไว หกสิบเจ็ด วัตต์ ระบบปฏิบัติการ Android สิบเอ็ด ครอบทับด้วย เอ็ม ไอ ยู ไอ สิบสอง สองจุดห้า ส่วนในรุ่นท็อปสุดอย่าง Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus นะคะ จะมีสเปคเหมือนกันกับ Note สิบเอ็ด Pro ค่ะ จะต่างกันเฉพาะแบตเตอรี่ โดยรุ่นของ Redmi Note สิบเอ็ด Pro Plus จะมาพร้อมกับแบตเตอรี่ สี่พันห้าร้อย มิลลิแอมป์ที่รองรับเทคโนโลยีชาร์จไวสูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์นะคะ โดยเคลมว่าสามารถชาร์จ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ใช้เวลาเพียงแค่ สิบห้า นาทีเท่านั้นค่ะ โดยจากข่าวการเปิดตัวในครั้งนี้นะคะ เราคงต้องรอดูกันอีกทีค่ะว่า Redmi Note สิบเอ็ด Series เวอร์ชัน Global จะมีสเปคที่แตกต่างไปจากรุ่นที่ขายเฉพาะที่ประเทศจีนหรือเปล่านะคะ และราคาขายนั้นจะเปิดตัวที่เท่าไหร่ โดยในประเทศไทยนะคะ คาดว่าจะตามมาหลังจากนี้อีกไม่นานอย่างแน่นอน Google Play Game เปิดให้ทดลองเล่นเกม Android บน Windows แล้วในบางประเทศ ตามที่ Google ประกาศไว้ในงาน The Game Awards สองพันยี่สิบเอ็ด เมื่อเดือนธันวาคมปีกลายนะคะ เกี่ยวกับแผนการพัฒนาแอปพลิเคชัน Play Game ที่จะทำให้ผู้ใช้งานสามารถเล่นเกม Android บน พี ซี ได้ทั้ง Windows สิบ และ Windows สิบเอ็ด ล่าสุดทาง Google นะคะได้ออกรุ่นเบต้าให้แฟนๆ ได้ทดลองเล่นกันแล้วค่ะ แต่เบื้องต้นยังจำกัดเฉพาะในบางประเทศ ได้แก่เกาหลีใต้ ไต้หวัน และฮ่องกงเท่านั้น โดยทาง Google ระบุว่านะคะ จุดประสงค์ของโครงการนี้ค่ะ คือต้องการให้ผู้ใช้งานนั้นสามารถเข้าถึงเกมต่างๆ ที่มีอยู่ใน Play Game ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยไม่มีข้อจำกัดเรื่องอุปกรณ์มาผูกมัด โดยเกมที่เปิดให้เล่นตอนนี้นะคะ มีด้วยกันอย่างน้อย สี่ เกมดังนี้ค่ะ ได้แก่เกม Mobile Legends Bang Bang Summer War State of Survival The Joker Collaboration และเกม Three Kingdom Tactics ซึ่งนอกเหนือจากประโยชน์ของการที่จะได้เล่นเกมบนหน้าจอขนาดใหญ่ขึ้นแล้วนะคะ เกมเหล่านี้ยังรองรับการควบคุมผ่านเมาส์และคีย์บอร์ด เพื่อให้สะดวกในการเล่นผ่าน พี ซี อีกด้วยค่ะ ส่วนความคืบหน้าและถ้วยรางวัลนะคะ จะนับต่อเนื่องกันในกรณีที่ล็อกอินด้วยบัญชีเดียวกันสำหรับสเปคของ พี ซี ขั้นต่ำนะคะที่ต้องการสำหรับ Play Game ค่ะ ระบบปฏิบัติการ Windows สิบ เวอร์ชัน สองพันสี่ Storage เอส เอส ดี พร้อมพื้นที่ว่าง ยี่สิบ กิกะไบต์ ซี พี ยู แปด Core RAM แปด กิกะไบต์ ขึ้นไป และต้องเปิดใช้งานฟีเจอร์ Hardware Virtualization โดยหากเพื่อนๆต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ สามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ และหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดข่าวสารไอทีใหม่ๆจาก NaNaTech นะคะ